มงคล 38 ประการ มงคลที่หนึ่ง ไม่คบคนพาล คำโบราณว่า ใบไม้ที่ห่อปลาร้าย่อมเหม็นคาวไปด้วยฉันใด ผู้ที่คบคนพาลก็ย่อมพลอยเสียชื่อเสียง เดือดร้อนฉิบหายไปด้วยฉันนั้น เรื่องปลาร้ากับใบคา มีอยู่ว่า ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงชราผู้หนึ่ง ชื่อยายคำ เป็นคนซื่อสัตย์ ขยันทำมาหากิน วันหนึ่ง ยายคำไปตลาด ซื้อปลาร้ามาห่อด้วยใบคา แล้วเดินกลับบ้าน ผ่านกลุ่มเด็กๆที่กำลังเล่นกันอยู่ เด็กคนหนึ่งถามว่า ยายคำ ทำไมใบไม้ถึงเหม็นคาวปลาร้า ยายคำยิ้มแล้วตอบว่า ก็เพราะมันห่อปลาร้าไงลูก ใบไม้ไม่ได้ทำผิดอะไร แต่พออยู่ใกล้ของเหม็น มันก็พลอยเหม็นไปด้วย เด็กๆฟังแล้วหัวเราะ แต่มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินผ่านมา ได้ยินเข้าจึงหยุดแล้วกล่าวว่า คำพูดของยายคำนั้นเป็นธรรมะลึกซึ้งเลยนะโยม เปรียบเหมือนคนดีที่ไปคบคนพาลแม้ไม่ได้ทำชั่วเอง แต่ก็พลอยเสียชื่อเสียง ถูกมองว่าเป็นพวกเดียวกัน พระรูปนั้นจึงเทศต่อให้ชาวบ้านฟังว่า คนพาลนั้นมีลักษณะสามอย่าง คือ คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว และมักชักนำคนอื่นไปในทางผิด เช่น ชวนเล่นการพนัน ดื่มเหล้า ลักขโมย หรือแม้แต่ยุยงให้ทะเลาะกัน ตัวอย่างเรื่องที่สอง ชายหนุ่มกับเพื่อนโจร มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่ออิน เป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ แต่มีเพื่อนสนิทชื่อกล้า ซึ่งเป็นคนพาลชอบลักขโมย ดื่มเหล้า และเที่ยวกลางคืน อินมักถูกกล้าชวนไปเที่ยว ไปดื่ม ไปทำเรื่องไม่ดี อินไม่ทำ แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะกล้าเป็นเพื่อนสนิท วันหนึ่ง กล้าไปขโมยของจากร้านค้าในตลาด แล้วหนีมาแอบที่บ้านอิน ตำรวจตามมาถึงบ้านอิน จึงจับอินไปด้วย เพราะคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน แม้อินจะไม่ได้ขโมยเอง แต่ก็ถูกสงสัย ถูกสอบสวน เสียชื่อเสียง และถูกชาวบ้านมองว่าคบโจร หลังจากพ้นคดี อินเสียใจมากจึงไปหาพระอาจารย์ที่วัด พระอาจารย์กล่าวว่า โยมอินเอ๋ย คนดีที่คบคนพาลก็เหมือนผ้าขาวที่ไปคลุกโคลน ต่อให้ไม่ตั้งใจก็เปื้อนอยู่ดี มงคลชีวิตข้อแรกคือ ไม่คบคนพาล เพราะคนพาลจะพาเราฉิบหายโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น คนพาลไม่ใช่แค่คนที่ทำชั่ว แต่รวมถึงคนที่ชักนำไปในทางผิด แม้จะพูดดีทำตัวดี แต่ถ้าชวนไปทำสิ่งไม่ดี ก็ถือว่าเป็นพาล การไม่คบคนพาลคือการไม่ให้ไว้วางใจ ไม่ร่วมกิจกรรม ไม่รับฟัง ไม่สนับสนุน ถ้าจำเป็นต้องอยู่ใกล้ ต้องมีสติเหมือนอยู่ใกล้โรคติดต่อ ต้องป้องกันใจให้มั่นคง การเลือกคบคนดีคือการสร้างมงคลให้ชีวิต เป็นการป้องกันภัยจากความเสื่อมทั้งปวง ห่างสุนัขให้ห่างศอก ห่างวอกให้ห่างวา ห่างพาลาให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์